สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราอยู่กับเกม line ไอเดิลเรนเจอร์ นะครับคือคลิปนี้นะครับผมมี เขาเรียกว่ามีแบบข้อสันนิษฐานนะก็คือ ผมไปสังเกตคือ ยังไงว่าแบบว่า คือโคโลโบเนี่ยผมไปสังเกตดูว่าเนี่ย คิงเนี่ยมันจะเข้ามาวันที่สิบสี่ใช่ไหมครับผมแล้วกิจกรรมนี้เนี่ย ไหนมาทุกคนนี่นะครับ กิจกรรมเนี่ย มันมาแค่สิบห้าวันนะครับ ก็คือว่า คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับก็คือผมคิดว่าเนี่ย เกมเนี่ยมันน่าจะแจกอีกแน่นอนนะครับเพราะว่ารอบนี้มันแจกสองตัวนะครับก็คือมันแจกนี่นะครับ แล้วก็คิงนะ ก็คือ ผมว่าคิงเนี่ยมันน่าจะมา ให้เรา ผมก็สันนิษฐานเอานะครับอันนี้คือผมบอกก่อนนะว่านี่คือข้อสันนิษฐานของส่วนตัวของผมนะครับก็คือแบบว่า มันอาจจะมีภารกิจมาให้เราทำอีกนะครับจากภารกิจนี้หมดก็คือหมดวันที่สิบห้า สิบห้าวันนะเออไม่ใช่วันที่สิบห้าอีกสิบห้าวัน แล้วตู้มันอาจจะมาแบบ ตู้นะว่าตู้สุ่ม แต่ว่าตู้สุ่มมันไม่ได้เข้าพอดีนะครับก็คือมันจะมาวันที่สิบสี่นะ ก็คือ แปลว่ามันจะเข้ามาก่อนนะครับคือตู้ ตู้คิงเนี่ยมันจะเข้ามาก่อนนะถ้าให้ผมจำไม่ถ้า จากที่ผมดูนะก็คือแบบตู้คิงจะเข้ามาก่อนกิจกรรมนี้หมดนะครับ ใช่ไหมน่าจะใช่แหละก็คือแบบผมสันนิษฐานเอานะครับคลิปนี้ ก็ต่อไปนะผมจะมาสอนวิธีการเล่นมินิเกมนะครับก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ เนี่ยคลิปสำหรับการเล่นมินิเกม
ทุกคนคลิปนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกสำหรับเกม ไอเดิลเรนเจอร์ นะครับก็คือมันมีกิจกรรม แจกครับผมเนี่ยครับแจกของพวกนี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็คือแบบแจกไอเทมนะครับก็คือ มันจะมาบอกวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับ นี่นะครับมันบอกว่า มันจะมีเวลาให้เราสิบวินาทีนะครับให้เรา กดปุ่มรัวๆนะก็คือแบบว่า น่าจะมีปุ่มให้เรากดนะครับ โอเคมาแล้วผมจะกดให้ดูเล่นให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวพอเป็นแนวทางนะครับ ไปโอเคครับมีเวลาสามวินะ เสียงกดอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าต้องกดรัวๆนะ โอเคครับตอนนี้ครับผมกดได้ แปดพัน ครั้งนะแบบว่าผมไม่ได้กดได้ แปดพัน ครั้งหรอกนะครับก็คือแบบร้อยครั้งไม่รู้ว่าถึงยังแต่ว่ามันมันคูณไปเรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้ทดสอบพลังนะครับ จำนวนที่ปราบผมปราบไปสิบโอเคยอดเยี่ยมมันบอกให้เราแชร์ผลนะโอเคผมกดแชร์ รับไอเทมเลยนะครับ แล้วกดเปิดเกมนะ อ่าโอเคครับเราได้มาแล้วนะครับคือกล่องของอ๋อมันแจกตัวละครเลยนะทุกคนนะ ผมว่าดีนะครับแบบแจกตัวละครให้เราเลยนะครับโอเครับไปครับ นี่นะครับก็คือได้มาแล้วนะครับ ใจตัวละคร ss เลยนะทุกคนนะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะกันนะ ผมก็มาบอกวิธี การเล่นนะครับ สำหรับมินิเกม ตรงนี้เนาะ โอเคครับผม